และแม้การปฏิรูปประเทศนั้นก็ได้เสร็จสิ้นลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ครับก็ต้องบอกว่ากระบวนการนั้นเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน ที่ผมพูดแบบนี้ครับท่านประธานเพราะว่าแผนการปฏิรูปประเทศนั้นได้วางกรอบเวลาดำเนินการไว้ทั้งหมด ห้า ปีครับ แต่ท่านกลับเสียเวลาไป สาม กว่าปีครับกับการเถียงกับตัวเองครับ เพราะว่าแม้รัฐธรรมนูญก็ได้กำหนดชัดนะครับว่าแผนปฏิรูปประเทศนั้นต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแต่ท่านดันออกแผนปฏิรูปประเทศนั้นออกมาก่อนที่ยุทธศาสตร์ชาติจะเสร็จ นั่นหมายความว่าพอยุทธศาสตร์ชาติเสร็จแล้วท่านก็เลยต้องเสียเวลาย้อนกลับไปปรับแผนปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ออกตามมาทีหลัง
ในตอนริเริ่มเนี่ยคิดไว้ยิ่งใหญ่มาก หก แผน ยี่สิบสี่ กลยุทธ์ ห้าสิบหก แผนงาน วาดฝันไว้ว่าจะทำสิ่งต่างๆมากมาย สุดท้ายปรับปรุงแผนปี หกสี่ มาแก้เก้อว่าบางเรื่องทำสำเร็จแล้วค่ะ บางเรื่องสามารถทำได้ในภารกิจปกติอยู่แล้วปรับให้เหลือเพียง ห้า เรื่อง ซึ่งถ้าถามดิฉันและถามพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญใดๆเลย ท่านอาจจะกล่าวอ้างถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างการผลิตแอปต่างๆออกมามากมายของหลากหลายหน่วยงาน ให้ประชาชนเข้าไปดาวน์โหลดใช้กันจนเต็มแต่ว่าข้อมูลไม่เชื่อมโยงกันสักนิด ท่านบอกว่าท่านเปลี่ยนข้อมูลจากกระดาษเป็นดิจิทัลมีการบูรณาการข้อมูลขนาดใหญ่ แต่คำถามที่อยากจะฝากท่านประธานถามไปยังผู้ชี้แจงคือ แล้วประชาชนสะดวกขึ้นจริงหรือไม่
เรียนประธานสภาที่เคารพกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลจะขออนุญาตมีส่วนร่วมครับในการอภิปรายรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศซึ่งก็นับเป็นการปิดฉาก ห้า ปีครับของการปฏิรูปประเทศตามหมวด สิบหก ของรัฐธรรมนูญที่ผมจะขออนุญาตสรุปสั้นๆในหนึ่งประโยคว่าเป็นการปฏิรูปประเทศที่เสร็จแต่ไม่สำเร็จ ก่อนอื่นครับผมต้องขออนุญาตเท้าความกับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ว่าแผนการปฏิรูปประเทศที่เรากำลังอภิปรายในวันนี้ ไม่ใช่แผนปฏิรูปประเทศที่ประชาชนทุกภาคส่วนนั้นเข้ามีส่วนร่วมครับแต่เป็นแผนปฏิรูปประเทศของคอสอชอที่ได้เขียนสารตั้งต้นไว้ในตัวรัฐธรรมนูญก่อนที่จะแต่งตั้งคนในเครือข่ายของตนเองนั้นมาเขียนแผนต่อ และแม้การปฏิรูปประเทศนั้นก็ได้เสร็จสิ้นลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ครับก็ต้องบอกว่ากระบวนการนั้นเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน ที่ผมพูดแบบนี้ครับท่านประธานเพราะว่าแผนการปฏิรูปประเทศนั้นได้วางกรอบเวลาดำเนินการไว้ทั้งหมด ห้า ปีครับ แต่ท่านกลับเสียเวลาไป สาม กว่าปีครับกับการเถียงกับตัวเองครับ เพราะว่าแม้รัฐธรรมนูญก็ได้กำหนดชัดนะครับว่าแผนปฏิรูปประเทศนั้นต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแต่ท่านดันออกแผนปฏิรูปประเทศนั้นออกมาก่อนที่ยุทธศาสตร์ชาติจะเสร็จ นั่นหมายความว่าพอยุทธศาสตร์ชาติเสร็จแล้วท่านก็เลยต้องเสียเวลาย้อนกลับไปปรับแผนยุทธศาสตร์ขออภัยครับย้อนกลับไปปรับแผนปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ออกตามมาทีหลัง พอปรับเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าท่านเหลือเวลาเพียงแค่สองปีครับในการดำเนินการตามแผนท่านก็เลยลดเป้าหมายและก็ความทะเยอทะยานของแผนลงจากสมัยก่อนครับที่ท่านฝันใหญ่ถึงการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับประเทศไทยฝันใหญ่นั้นก็เปลี่ยนเป็นฝันเล็กๆครับที่เป็นแค่การวางก้อนอิฐหกสิบสองก้อนภายใต้ชื่อกิจกรรม Big Rock ดังนั้นครับท่านประธานกระบวนการห้าปีที่ผ่านมาจึงเป็นเพียงการปฏิรูปประเทศที่คอสอชอนั้น เขียนแผนเองเถียงกันเองสับสนเองลดเป้าหมายเองแล้วก็เอออกันไปเองว่าเสร็จแล้ว แต่ถึงแม้จะเรียกได้ว่าเสร็จสิ้นในเชิงกระบวนการครับการปฏิรูปประเทศที่ผ่านมาก็ห่างเหินมากจากคำว่าสำเร็จ ก่อนที่เพื่อนๆสมาชิกจากพรรคก้าวไกลจะมาอภิปราย ทั้งสิบสามด้านของแผนปฏิรูปประเทศนั้นผมอยากจะฉายภาพเบื้องต้นครับ ว่าความล้มเหลวของการปฏิรูปประเทศในภาพรวมนั้นในมุมมองของผมมีเหตุผลหลักๆสองประการครับท่านประธาน เหตุผลประการที่หนึ่งครับคือการปฏิรูปประเทศของท่านนั้นเลือกที่จะไม่เผชิญกับปัญหาที่ต้นตอแต่กลับหนีปัญหาเมื่อเจอต่อ เวลาเราพูดถึงคำว่าปฏิรูปเรามักจะนึกถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องยากๆการเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่ๆที่กระทบโครงสร้างของรัฐ แต่ผลสัมฤทธิ์จากห้าปีที่ผ่านมาครับกลับเต็มไปด้วยเรื่องยิบๆย่อยๆ เพราะพอท่านเริ่มทำเรื่องใหญ่ๆไปแล้วและเจอปัญหารัฐบาลก็เลือกที่จะถอยเสมอ ผมยกตัวอย่างเพียงสี่ตัวอย่างครับ ในแผน ซี อาร์ สิบสอง ด้านการศึกษาครับ ท่านตั้งเป้าหมายไว้อย่างดีมากว่าจะออกหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับใหม่ที่เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ แต่พอ ที ดี อาร์ ไอ ได้รายงานถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ว่าพอท่านเจอแรงกดดันจากกลุ่มผลประโยชน์และสำนักพิมพ์บางแห่งนั้นท่านก็เลือกที่จะถอยโดยไม่สนใจผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอนาคตของลูกหลานเรา หรือหากเราขยับไปดูแผน ซี อาร์ สิบ ครับด้านพลังงานท่านก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างดีว่าต้องการจะเปิดเสรีการซื้อขายไฟฟ้าเพื่อลดค่าไฟให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน แต่พอท่านไปคำนวณว่าการกระทำแบบนี้จะกระทบกำไรของโรงไฟฟ้าเอกชนเรื่องนี้ก็กลับไม่คืบหน้าจนน่าสงสัย หรือถ้าเราขยับไปดูแผน ซี อาร์ ศูนย์สาม ครับด้านกฎหมายท่านก็ตั้งเป้าหมายไว้ดีเช่นกันครับเป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากที่จะปรับลดกฎระเบียบเกี่ยวกับใบอนุญาต หนึ่งพัน กว่ากระบวนงาน แต่ท่านก็ไปใจอ่อนครับ ไปให้หน่วยงานราชการนั้นตัดสินใจเองว่าจะยกเลิกกฎระเบียบนี้หรือไม่จนทำให้เขาว่ากันว่าตอนนี้ท่านยกเลิกได้จริงๆเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยกระบวนงาน หรือตัวอย่างสุดท้ายครับในแผน ซี อาร์ ศูนย์หก ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านก็ตั้งเป้าหมายไว้ดีเช่นกันครับในการสร้างวันแมปเพื่อช่วยพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินทำกินให้กับประชาชน แต่พอท่านต้องไปไปเผชิญกับความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานภาครัฐกันเองว่าที่ดินนั้นเป็นของใครท่านก็ยึกยักจนเกิดความล่าช้าและความเสียหายไปตกอยู่กับพี่น้องประชาชน แต่เหตุผลประการที่สองครับที่ทำให้การปฏิรูปประเทศนั้นล้มเหลวที่ผ่านมา ก็เพราะว่ากลไกพิเศษที่ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อมาขับเคลื่อนการปฏิรูปนั้นกลับกลายมาเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการปฏิรูปซะเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนและอินเทรนด์ที่สุดครับคงหนีไม่พ้นกลไกของมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจสวแต่งตั้งมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านอ้างนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรในคำถามพ่วงของประชามติเมื่อปี ห้าเก้า ว่าเป็นไปเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่อง แต่ท่านประธานครับ ในขณะที่ท่านบอกว่าเป้าหมายสำคัญของการปฏิรูปประเทศนั้นคือการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไอ้กลไกที่ท่านสร้างขึ้นมานี่แหละครับที่ให้สวมีอำนาจมาเลือกนายก ก็ได้กลายมาเป็นเงื่อนไขสำคัญของความขัดแย้งทางการเมืองณปัจจุบัน เพราะแทนที่ท่านจะปล่อยให้กลไกของการเลือกตั้งนั้นทำหน้าที่สำคัญในการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติและเป็นธรรมโดยการเคารพหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน ท่านไปเปิดให้สว สองร้อยห้าสิบ คนนั้นมีช่องในการนำเอาความเห็นส่วนตัวมาแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลและสร้างการเผชิญหน้าระหว่างอำนาจที่มาจากการแต่งตั้งกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ แต่นอกจากกลไกของมาตรา สองเจ็ดสอง ดูจะสวนทาง กับการปฏิรูปประเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองแล้วผมต้องขออนุญาตตั้งคำถามต่อไปอีกครับ ว่าในเมื่อการปฏิรูปประเทศได้เสร็จสิ้นลงตามกรอบเวลา ห้า ปี แล้วทำไมครับ กลไกมาตรา สองเจ็ดสอง ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยข้ออ้างเรื่องการปฏิรูปประเทศยังคงถูกปล่อยให้สร้างความเสียหายต่อประเทศไทยต่อไปได้อีก ท่านประธานครับผมอยากจะทิ้งท้ายว่าหากเราไม่อยากให้ห้าปีที่ผ่านมานั้นสูญเปล่าไปทั้งหมด ผมหวังนะครับ ว่าความล้มเหลวของการปฏิรูปประเทศที่ถูกริเริ่มโดยคอสอชอตลอดห้าปีที่ผ่านมาจะทำให้เรานั้นร่วมกันตกผลึกครับ ว่าแม้การปฏิรูปประเทศนั้นเป็นเรื่องที่ยาก แต่การปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ต้องไม่ใช่การปฏิรูปประเทศที่เก็บหลักการประชาธิปไตยไว้ในลิ้นชัก ที่มีอคติต่อนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ที่อาศัยกลไกที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนและไม่เคารพผลการเลือกตั้ง แต่การปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ต้องเป็นการปฏิรูปประเทศผ่านกลไกประชาธิปไตย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่วาระการปฏิรูปประเทศนั้นได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้ง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนนั้นพร้อมจะรวมพลัง กันมาเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับวาระการปฏิรูปประเทศดังกล่าว พวกเราจะมีกำลังครับในการฝ่าฟันทุกแรงเสียดทาน ในการต่อกรกับทุกกลุ่มผลประโยชน์และในการยืนตรงต่อหน้าผู้มีอำนาจทุกคนเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเพื่อประชาชนนั้นสามารถสำเร็จลุล่วงได้อย่างแท้จริง ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ เชิญท่านณชนนท์ศรีก่อเกื้อครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสมาชิก
เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันจะอภิปรายรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการเมืองประกอบไปด้วย สาม ประเด็น หนึ่ง ด้านการเมือง สอง ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน และ สาม ด้านการปราบปรามทุจริต ท่านประธานคะประเด็นการปฏิรูปทั้งสามด้านที่ดิฉันกำลังจะกล่าวถึงนี้มีจุดร่วมเหมือนกันกับประเด็นการปฏิรูปอื่นๆที่เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลกำลังจะกล่าวถึงในลำดับต่อไปนั่นก็คือในตอนแรกเริ่มเดิมทีแผนนี้นะคะปีหกหนึ่งก็เสนอออกมาซะสวยหรูแทบจะปรับโครงสร้างเปลี่ยนประเทศ แต่สุดท้ายเมื่อปิดฉากครบห้าปี ผลการดำเนินงานก็ออกมาว่าเป็นไปเพียงเพื่อการโฆษณาเท่านั้นมาเริ่มกันที่แผนการปฏิรูปด้านการเมืองฉบับปรับปรุงค่ะซึ่งได้กำหนดตัวชี้วัดที่เข้าใจง่ายๆไว้สองตัวแต่ดิฉันมาเปิดดูรายงานผลการปฏิรูปเล่มนี้ไม่มีกล่าวถึงนะคะงั้นเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ไว้ในรายงานเล่มนี้ตัวชี้วัดแรกคือการประเมินสถานการณ์ความเป็นประชาธิปไตยที่จัดทำขึ้นโดยสถาบันพระปกเกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตั้งเป้าไว้ที่คะแนน หกสิบสาม คะแนน แต่กลับได้คะแนนจริงเพียง ห้าสิบห้า คะแนนเท่านั้น ในอีกหนึ่งตัวชี้วัดหนึ่งค่ะคือ Democracy Index ของ Economist ที่แม้คณะกรรมการจะกำหนดเกณฑ์ไว้ค่อนข้างต่ำตั้งเป้าหมายไว้แค่ เจ็ด ซึ่งเทียบเท่ากับการเป็นประเทศประชาธิปไตยบกพร่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็กลับไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นเพราะได้คะแนนเพียง หกจุดหกเจ็ด เท่านั้นค่ะ แต่ดิฉันเองก็ไม่ได้แปลกใจนะคะที่การปฏิรูปการเมืองจะไม่สามารถทำได้ตามตัวชี้วัดที่วางไว้เพราะตลอดเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแผนการปฏิรูปคือคลิปใน YouTube ที่ไม่มีคนดู แอปของกกต.ที่ไม่มีคนใช้และกิจกรรมอบรมที่ไม่มีการวัดผลใดๆสิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันคับแคบของพวกท่านที่มองว่าประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยและการเมืองทำให้ต้องผลิตสื่อออกมาอบรมสั่งสอนพี่น้องประชาชนแบบนี้ค่ะ ท่านประธานคะส่วนตัวดิฉันเองมองว่าประชาชนมีความเข้าใจประชาธิปไตยเข้าใจพลวัตทางการเมืองเป็นอย่างดีดูจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการยุติการสืบทอดอำนาจส่วนคนที่ไม่เข้าใจประชาธิปไตยจริงๆแล้วคือกลุ่มผู้มีอำนาจที่ผูกขาดการตัดสินใจทุกอย่างไว้และบรรดาสวอีกสองร้อยห้าสิบคนต่างหาก ทีนี้เรามาพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันค่ะที่เป็นปัญหาและอุปสรรคขัดขวางการปฏิรูปการเมืองไทยให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบที่มีกลไกกำหนดไว้อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เพิ่งกล่าวถึงไปนะคะว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เนี่ยสามารถเลือกนายกได้ด้วยนี่นับว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของการบิดเบือนเจตจำนงของประชาชนนะคะที่ขัดต่อหลักการทางประชาธิปไตยอย่างชัดเจน ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือเป็นหนึ่งบิ๊กร็อกที่สำคัญของแผนปฏิรูปฉบับปรับปรุงนี้ด้วยซ้ำแต่เรากลับไม่เคยเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมการปฏิรูปคณะนี้เลยอย่างในสมัยประชุมที่แล้วนะคะเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลเรายื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปหลายต่อหลายฉบับสุดท้ายถูกปัดตกค่ะโดยสว ท้ายที่สุดแล้วการปฏิรูปการเมืองไม่มีทางสำเร็จได้เลยถ้ากลไกตามรัฐธรรมนูญยังไม่มีความเป็นประชาธิปไตยด้านต่อไปนะคะท่านประธานขออนุญาตกล่าวถึงการบริหารราชการแผ่นดินค่ะในตอนนี้เริ่มเนี่ยคิดไว้ยิ่งใหญ่มากหกแผนยี่สิบสี่กลยุทธ์ห้าสิบหกแผนงานวาดฝันไว้ว่าจะทำสิ่งต่างๆมากมายสุดท้ายปรับปรุงแผนปีหกสี่ มาแก้เก้อว่าบางเรื่องทำสำเร็จแล้วค่ะบางเรื่องสามารถทำได้ในภารกิจปกติอยู่แล้วปรับให้เหลือเพียงห้าเรื่องซึ่งถ้าถามดิฉันและถามพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญใดๆเลยท่านอาจจะกล่าวอ้างถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างการผลิตแอปต่างๆออกมามากมายของหลากหลายหน่วยงานให้ประชาชนเข้าไปดาวน์โหลดใช้กันจนเต็มแต่ว่าข้อมูลไม่เชื่อมโยงกันสักนิดท่านบอกว่าท่านเปลี่ยนข้อมูลจากกระดาษเป็นดิจิทัลมีการบูรณาการข้อมูลขนาดใหญ่แต่คำถามที่อยากจะฝากท่านประธานถามไปยังผู้ชี้แจงคือแล้วประชาชนสะดวกขึ้นจริงหรือไม่ ประชาชนรับรู้และได้เข้าไปใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เป็นผลงานที่ท่าน ได้แสดงออกมาเนี่ยจากแผนปฏิรูปของท่านแล้วหรือยังทุกวันนี้ดิฉันและพี่น้องประชาชนยังคงต้องใช้เวลาเป็นวันๆค่ะในการไปติดต่อราชการ นอกเหนือจากนี้สิ่งหนึ่งที่หายไปจากแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงซึ่งเป็นเรื่องแรกของแผนดั้งเดิมในการบริหารราชการด้วยด้วยซ้ำนะคะนั่นก็คือศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติหรือศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเนื่องจากติดปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างประมูลล่มมาถึงสองครั้งฝากท่านประธานเรียนถามไปยังผู้ชี้แจงอีกหนึ่งข้อนะคะว่าปัจจุบันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆอันนี้สำคัญมากๆจนถึงวันนี้เรายังไม่เห็นการเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเลยคือการปฏิรูประบบราชการด้วยกฎหมายสองฉบับนี้หนึ่งร่างพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินค่ะสองร่างพรบระเบียบบริหารข้าราชการพลเรือนจริงๆถ้าแก้สองกฎหมายฉบับนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปโครงสร้างระบบบริหารราชการของไทยทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของคนให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันพร้อมรับกับความท้าทายใหม่ๆได้อย่างเต็มที่แต่เหตุใดสองร่างนี้ยังไม่ออกมาคะไม่มีแม้แต่ผลการศึกษาที่ท่านได้พยายามทำกันมาตลอดห้าปีไม่ว่าจะเป็นการลดความเป็นนิติบุคคลของรัฐหรือระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลของรัฐอันนี้ถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญมากๆนะคะของการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านสุดท้ายที่จะขอพูดถึงคือการปฏิรูปประเทศด้านการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบท่านไปถามคนทั่วไปได้เลยค่ะคงไม่มีใครรู้สึกว่าการแก้ปัญหาการทุจริตประพฤติคอร์รัปชันเนี่ยได้รับการแก้ไขได้ดีขึ้นเลยเพราะเรายังคงเห็นการทุจริตจากเจ้าหน้าที่รัฐบางในข่าวบ่อยครั้งนะคะตัวอย่างเช่นล่าสุดเรื่องส่วยที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลเคยนำเสนอปัญหาเหล่านี้สู่สังคมมาโดยตลอดอย่างสวทรงเอส่วยรถบรรทุกอย่างล่าสุดที่เกิดความเสียหายต่อสาธารณะจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอย่างส่วยพลุมุโนะ แต่ในรายงานฉบับนี้ค่ะในรายงานฉบับนี้หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกกลับระบุว่าท่านได้บรรลุผลลัพธ์สองเป้าหมายสำคัญแล้วคือหนึ่งประเทศไทยมีการไม่มีการ ทุจริตและประพฤติมิชอบคือดัชนีมันลดลงข้อสองหน่วยงานภาครัฐมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมที่ซื่อสัตย์สุจริตทุกท่านคะเรามาดูผลการประเมินที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าค่ะจากตัวชี้วัดที่อยู่ในแผนปฏิรูปฉบับปรับปรุงปีหกสี่นะคะหน้าสองเจ็ดห้าคือคะแนน ซี พี ไอ คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตของสากลประเทศไทยเนี่ยถ้าจะดีขึ้นต้องอยู่ที่สี่สิบห้าแต่ปีหกห้า ซี พี ไอ ของไทยอยู่ที่สามสิบหกคะแนนแพ้ทั้งมาเลเซียแพ้ทั้งเวียดนาม และดัชนี ไอ ที ไอ ไอ ที เอ ขออภัยค่ะการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ในความเป็นจริงหน่วยงานภาครัฐทั้งประเทศผ่านการประเมิน ไอ ที เอ เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแบบนี้จะถือว่าบรรลุเป้าหมายได้ยังไงคะท่านกำลังโกหกต่อหน้าผู้แทนราษฎรทั้งหมดนี้ที่กำลังรับทราบรายงานเล่มนี้อยู่หรือไม่ นอกเหนือจากตัวชี้วัดที่มันฟ้องชัดมากๆขนาดนี้ในรายงานยุทธศาสตร์ชาติที่พวกท่านเองก็เป็นคนทำรายงานขึ้นมานะคะระบุว่าประเทศไทยอยู่ในระดับวิกฤตในการบรรลุเป้าหมายของการปลอดทุจริตและประพฤติมิชอบรายละเอียดระบุว่าการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบยังคงมีปัญหาและข้อจำกัดค่ะประชาชนไม่สามารถมีส่วนร่วมเข้าไปตรวจสอบได้ไม่สามารถติดตามการใช้งบประมาณและการดำเนินการโครงการของหน่วยงานภาครัฐได้อย่างแท้จริง เมื่อดิฉันมาเปิดรายงานเล่มนี้ดูนะคะพบว่าผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินการส่วนใหญ่เป็นไปเพื่ออะไรคะที่ครอบคลุมหน่วยงานและการส่วนมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยคือการทำเครือข่ายการจัดอบรมการทำแผนงานปรับฐานข้อมูลสร้างฐานดิจิทัลซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยไม่ควรอยู่ในแผนปฏิรูปด้วยซ้ำมันควรจะอยู่ในงานปกติที่ต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะดิฉันมั่นใจว่าประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐส่วนใหญ่พร้อมกับการเปิดเผยและตรวจสอบนะคะ ท่านไม่จำเป็นต้องมาสิ้นเปลืองงบประมาณกับการจัดอบรมหรือการสร้างเครือข่ายอะไรมากมายเช่นนี้แต่สิ่งที่ท่านควรจะทำคือการออกแบบโครงสร้างการตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใสยิ่งขึ้น นอกจากนี้สุดท้ายสิ่งที่ฉันรอเป็นอย่างเป็นอย่างยิ่งนะที่จะเห็นจากผลงานแผนปฏิรูปซึ่งมันตรงกันกับนโยบายของพรรคก้าวไกลค่ะคือการออกกฎหมาย Anti-สแลป พูดมานานแล้วกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากเพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบได้อย่างเต็มที่สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรออกมาเป็นรูปธรรม สุดท้ายแล้วค่ะท่านประธานไม่มีข้อเท็จจริงใดที่จะแสดงให้เห็นว่าคณะกรรมการปฏิรูปชุดนี้มีความสามารถในการพาประเทศไปในแนวทางที่ตั้งเป้าหมายไว้เลยดิฉันจึงอยากฝากข้อสังเกตผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงว่าการปฏิรูปด้านการเมืองนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการพาประเทศไทยไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยหรือนำพาไปสู่สิ่งใดกันแน่ หากเป็นไปเพื่อการสานฝันให้บรรลุตามเป้าหมายของคณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจถือว่าท่านทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างมากทีเดียวขอบพระคุณค่ะ
ท่านต้องสรุปแล้วครับ